สวัสดีครับวันนี้น้องโป๊ปจะมาหัดเล่นว่าวครั้งแรกนะครับ อยากได้มานานแล้วแล้วน้องโป๊ปจะมาเล่นที่ชลประทานนะครับ นี่มาเจอไอ้หมีด้วยไอ้หมีไปไหน นี่คือบรรยากาศหลังบ้านน้องโป๊ปนะครับที่ชลประทานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นว่าวกันตรงนี้กันนะครับ มีน้ำเยอะเลยครับบรรยากาศกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องโป๊ปเล่นกันเลยครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ น้องโป๊ปเล่นเป็นครับ ครั้งแรกก็เล่นเป็นเลยนะครับ โอ้โหเก่งจังเลย เอาเริ่ม จับไว้ปล่อยแล้วไปแล้วครับโอ้โห เก่งมากเลยครับ น้องโป๊ปทำสำเร็จแล้วครับ วิ่ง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  เอาวิ่ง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  นี่นะครับสวยมากเลยครับ ว้าว น้องโป๊ปเก่งจังเลย นี่นะครับบรรยากาศสวยๆมาเล่นว่าวกันนะครับ โอ้ยลมแรงมากครับตอนนี้